เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุพบผู้ติดเชื้อโควิดแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลังปีใหม่ แนะประชาชนสังเกตอาการ สิบสี่ วัน เน้น work from home ขณะตรวจ เอ ที เค ก่อนทำงานด้วย นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย รักษาหาย สองพันห้าร้อยแปด ราย และเสียชีวิต สิบเก้า ราย อยู่ระหว่างการรักษา สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย จำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย และใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย พบผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย สำหรับการติดเชื้อภายในประเทศพบลักษณะเป็นกลุ่มก้อนโดยเฉพาะร้านอาหารกึ่งผับ ร้านหมูกระทะ สถานบันเทิง ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการโควิด free setting ในหลายจังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ พะเยา อุบลราชธานี ขอนแก่น ชลบุรี มหาสารคาม และอุดรธานี นอกจากนี้ยังพบการติดเชื้อที่เกี่ยวข้องกับตลาด เรือนจำ โรงงาน สถานประกอบการ ถนนคนเดิน แคมป์คนงาน งานศพ งานแต่ง และงานเลี้ยงปีใหม่ทั้งนี้ช่วงหลังเทศกาลปีใหม่สถานการณ์เริ่มเป็นไปตามที่คาดการณ์คือผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตลดลง แต่พบสัญญาณผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวและจังหวัดที่มีผู้เดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก จึงขอให้ประชาชนที่กลับจากการเดินทางช่วงปีใหม่ เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเอง สิบสี่ วัน ขอให้หน่วยงานและสถานประกอบการต่างๆ เน้นการทำงานที่บ้านหรือ work from home หรือตรวจ เอ ที เค หากต้องกลับเข้าปฏิบัติงานกรณีพบผลตรวจเป็นบวก จะดูแลด้วยระบบการรักษาที่บ้านหรือชุมชน หรือ Home Isolation เอช ไอ Community Isolation หรือ ซี ไอ ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เนื่องจากผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย ซึ่งเป็นผลจากการได้รับวัคซีน ทำให้ช่วยลดอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ ขณะที่เชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนมีความรุนแรงลดลงจากสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งช่วงที่สายพันธุ์เดลต้าระบาดก็ใช้มาตรการ เอช ไอ หรือ ซี ไอ ดูแลรักษาได้ผลดีค่ะ ด้านสาธิตย้ำนักท่องเที่ยวระหว่างรอผลตรวจโควิด สิบเก้า ห้ามเดินทางหากไม่ปฏิบัติถือว่าผิดกฎหมายค่ะ ที่กระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนักท่องเที่ยวไม่ฟังผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดชลบุรีว่าตอนนี้เราพบนักท่องเที่ยวที่หนีการกักตัวยังพบน้อยอยู่ ส่วนกรณีที่หนีออกไปสองรายดังกล่าว ผลการตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดทั้งสองราย โดยเมื่อคืนนี้ทั้งคู่ได้เข้าเดินทางเข้ามารักษาตัวเองที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้ว ส่วนความกังวลเรื่องเตียงรักษาโควิด สิบเก้า นายสาธิตยืนยันว่ามีเตียง ยาและเวชภัณฑ์เพียงพอ ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการเตรียมความพร้อมตลอดในการรับมือกับโอไมครอน อย่างไรก็ตามเน้นไปที่การรักษาที่บ้านหรือ Home Isolation และศูนย์พักคอยในชุมชน โดยกรุงเทพมหานครได้เตรียมศูนย์พักคอยในชุมชนหรือ ซี ไอ ให้กลับมาเปิดดำเนินการในทุกเขตแยกการรักษาเด็กกับผู้ใหญ่ ติดปัญหาที่ผู้ป่วยรายใหม่ไม่เข้าใจระบบการรักษาแบบ เอช ไอ จึงกังวลและอยากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล จึงขอให้โรงพยาบาลในสังกัดและนอกสังกัดเร่งทำความเข้าใจกับคนไข้ว่ามีประสิทธิภาพและความปลอดภัย ซึ่งถ้าหากมีอาการรุนแรงก็จะนำตัวมารักษาตัวในโรงพยาบาลทันที นายสาธิตยังกล่าวอีกนะคะว่าหลังปีใหม่ภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์จะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แต่เชื้อโอไมครอนจะไม่มีอาการรุนแรงถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง และเน้นย้ำการเข้ามารับวัคซีนให้ครบถ้วนค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจยอมรับขั้นตอนตรวจสอบรปภ.เข้าทำงานช่วงเปลี่ยนผ่านพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาจตกหล่นเพราะมีหลายแสนนาย พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีมีการตั้งข้อสังเกตกรณีนายมนตรีใหญ่กระโทกหัวหน้ารักษาความปลอดภัยหรือรปภ.หื่นกามก่อเหตุข่มขืนหญิงอายุ สามสิบหก ปี ลูกบ้านที่พักอาศัยในคอนโดมิเนียมย่านฝั่งธนบุรี พื้นที่สน.เพชรเกษมว่าเป็นบุคคลต้องห้ามหรือไม่หลังเคยต้องคดีและจำคุกถึงสองครั้งว่าตามขั้นตอนแล้วบุคคลทั่วไปจะเข้ามาประกอบอาชีพรปภ.ได้จะต้องมีขั้นตอนในการขอใบอนุญาตหรือผู้ที่จะสมัครงานเป็นรปภ.จะต้องได้รับใบอนุญาตจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่มีนายทะเบียนในสังกัดฝ่ายอำนวยการห้าเป็นผู้ออกให้ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบประวัติต้องโทษคดีและข้อกำหนดที่ไม่ทำให้อาชีพรปภ.เสื่อมเสียรวมทั้งผ่านการฝึกอบรมตามชั่วโมงที่กำหนดหลังจากได้ใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองแล้วจึงจะสามารถนำไปสมัครงานกับบริษัทรปภ.ได้จากนั้นหากรปภ.ไปกระทำการใดที่ผิดกฎหมายก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนกรณีที่ไม่มีใบอนุญาตแล้วไปสมัครงานตามหมู่บ้านหรือชุมชนก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่รปภ.คนนั้นจะมีความผิดแต่ยอมรับว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่มีการบังคับใช้พรบรักษาความปลอดภัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่กำหนดให้รปภ.ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติและฝึกอบรมเพื่อขึ้นทะเบียนอาจจะมีการตกหล่นในการตรวจสอบประวัติเพราะรปภ.ทั่วประเทศมีมากกว่า สามแสน คนส่วนรปภ.ที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงอายุ สามสิบหก ปีในคอนโดเบื้องต้นพบว่าได้รับใบอนุญาตเข้าทำงานเป็นรปภ.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเรื่องดังกล่าวจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งว่าหากเป็นรปภ.ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบและขอใบอนุญาตขึ้นทะเบียนใหม่ทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังของนายมนตรีพบว่าเคยถูกดำเนินคดีต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถูกดำเนินคดีกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่จังหวัดสระแก้วรวมติดคุก สอง ครั้งแต่ปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายมนตรีได้มาสมัครทำงานในอาชีพรปภ.ซึ่งจะต้องผ่านการตรวจสอบประวัติแต่เบื้องต้นทางต้นสังกัดของนายมนตรียืนยันนะคะว่าได้ทำการตามขั้นตอนทุกอย่างแต่ทำไมถึงได้หนังสือรับรองสามารถนำไปสมัครรปภ.ได้นั้นต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงในรายละเอียดต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.